สวัสดีครับผมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อจากคลิปก่อนนะครับ แต่ว่าเราจะเข้าประเด็นกันเลยนะครับ คลิปก่อนเนี่ยก็จะเป็นการแค่รีวิวผลนะครับ ผมก็จะไม่ได้ลงน่าจะไม่ได้ลงก่อนนะจะว่าเอาไฟฟ้าทีหลังแล้วเนี่ยที่มันฮิตๆกันเลยมันน่าจะมี 3 วิธีเท่าที่ผมรู้ แต่ว่าไอ้ฮิตที่สุดเลยก็คือเอาไปล่อไปใส่เลเซอร์นั่นเองนะครับแหม ใช้ได้ทั้งโหมด hard และก็โหมดธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะก็มันมีอยู่รูปแบบหนึ่งที่มันต่างกันก็คือว่าคุณไม่ได้ผลปลดกับดัก ใช่แล้ว คุณไม่ได้ผลปลดกับดัก ตายแน่ อะไร มันก็จะแบบโอ้โหตายแน่ไม่รอดแน่อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยก็คือนรกบนดินนะครับ ไม่ต้องห่วงครับนรกก็เหมือนบ้านแหละ <laughs> ไม่ มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เอาละไป ถ้าเราไม่ได้ผลปลดกับดักเนี่ยก็จะมี 2 รูปแบบเลยให้เราเลือกนะครับ 1 เราจะตีบอสไหม หรือว่าเราจะไม่ตีนะครับ ในโหมด hard เนี่ยถ้าเราแบบโอ้ไม่ไหวละไม่ไหวปืนไม่เพียงพอที่จะสู้บอสเนี่ยหรือว่าปืนเนี่ยไม่ได้ดีพอก็ อาจจะไม่ได้ไปตีบอสนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะยากนะครับยากเล็กน้อยนะครับ โอ้ การมารอดที่ไม่มีปลดกับดักเนี่ยในห้องนี้ก็คือถือว่าเป็นนรกนะครับโอ้นรกบนดินเลยอย่างที่บอกไปนะครับ ให้มันพ่นก่อนหนึ่งนัดแล้วก็ทำให้มันเนี่ยออกมาจากช่องระบายอากาศนะครับตัวใดตัวหนึ่งออกมานะครับ ไฟฟ้าที่นี่เนี่ยมันมี damage 70 ครับแล้วข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่ติดสถานะไฟฟ้านะครับไฟฟ้าสถิตมันจะไม่ติด มันจะมีสถานการณ์หนึ่งอยู่ที่พวกซอมบี้เนี่ยมันมากันหมดห้องเลยนะครับพอเราเปิดตัวนี้เนี่ยมันก็จะลุมมาหมดห้องเลย แล้วเราจะออกยังไงนะครับเราก็ต้องรีบออกไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการหมุนไฟฟ้าแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ ง่ายนะครับที่จะทำให้เราออกไป อันนี้ผมก็จะสอนแบบว่าไม่ได้ปิดป้อมปืนอะไรทั้งสิ้นนะครับเราจะเข้ามาแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบ่งเหมือนผมก็ได้นะครับของผมเนี่ยมันเกาะมันใกล้พังนะครับผมก็เลยทำอย่างนั้น ก่อนที่จะมาเปิดเครื่องยิงเลเซอร์เนี่ยผมต้องขอย้ำกับคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า ถ้าเราเปิดเครื่องเลเซอร์แล้วเนี่ย เราต้องคิดให้มันดีๆนะครับ ว่าเราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดเครื่องเลเซอร์เสร็จครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วเราตาย เครื่องเลเซอร์มันดับเลยนะครับ มันใช้ไม่ได้อีกมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง ซึ่งการเปิดเนี่ยก็เราก็จะกดไปที่ปุ่มเปิดนะครับรัวๆเลยนะครับ กดรัวๆนะครับ ลองดูครับว่ามันค้างหรือยัง มันค้างแล้วอย่าไปเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเปิดตัวนี้ก่อนมันจะทำไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องระวัง มา เช็คดูสิ เราไม่ได้เปิดตัวนี้อ่ะแล้วก็กดครั้งเดียวกดครั้งเดียวแล้วก็นั่นแหละออกมา นั่นไง อู้ มีแต่ตัวตึงทั้งนั้นนี่ก็คืออะไรเนี่ยตัวพุ่งพิษตัวพุ่งพิษเนี่ยมันจะไม่มากับเพื่อนนะครับมันจะมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาเลย รอทำเป็ดอะไรนะครับมาเลย ยังมีเลือดเหลือหนึ่งอีก อุ้ยตัวพุ่งพิษ3ตัว พระเจ้าจอร์จเอ้ยมาเลยมาเลยมาเลย3ตัวก็มาเลย รอห้องนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่าห้องนี้เลย เอ้ยเอาห้องนี้ก่อนเอาห้องนี้ก่อนถ้าเราตายเนี่ยห้องนี้เนี่ยมันยากสุดนะครับเอากล่องเนี่ยยากที่สุดแต่ว่าเอาห้องอื่นเนี่ยไม่ยาก แนะนำว่าให้เปิดด้านหน้าแล้วก็เปิดด้านหลังตามสเต็ปนะครับประมาณนี้แหละ พอได้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปเลยเอาอาวุธเนี่ยออกไปเลยนะครับเพราะว่าอาวุธเนี่ย มันได้ใช้แต่ว่า เราต้องทำความเร็วนะครับแล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็นวิ่งเร็ว นะครับเรียบร้อยครับ สิ่งแรกที่เราต้องเปิดก็คือห้องนี้ครับห้องนี้ ห้องนี้ ค่อยๆทำไปนะครับ ห้องนี้ แล้วก็ห้องนี้เลยนะครับไป วนไปเรื่อยๆ 1 อันนี้เนี่ยมัน ผมไม่รู้ว่า เกมเมอร์ท่านอื่นเขาทำยังไงนะครับ แต่ว่าช่องของผมเนี่ยผมทำวิธีนี้ก็คือ safe สุดแล้ว ก็คือเราจะไม่โดนตีมากก็คือ safe สุดแล้วนะเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ พอเราออกมาแล้วนะครับ เราจะออกมาแล้วประตูนี้มันจะเปิดรับเรานะครับ เปิดรอเรา เพราะว่าเราเปิดไว้นะครับ เปิดด้านหลังไว้มันก็เลยเปิดรอนะครับ แล้วก็เราก็พอออกมาแล้วเราก็กดที่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันปิดประตูนะครับ มันก็จะปิดหมดเลย แล้วก็เราก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อเอาซอมบี้ที่เราล่อมานะครับ ไปฆ่า น่าจะมีนะ น่าจะมีฝั่งทาง ต่างชาติก็มีเหมือนกันนะครับล่อมา เนี่ยเราก็จะแบ่งชั้นกันไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ ใครที่มีเอฟเฟกต์พลาดหรือว่าเอฟเฟกต์เกาะเนี่ย เราก็จะไม่โดนแบบหนักหน่วงมากนักเท่าไหร่นะครับ ก็จะโดนประมาณนี้แหละ อันนี้เราไม่ต้องเข้าไปเปิดประตูนะครับ ตรงนั้นอย่าเข้าไปเปิดประตูนะ ไม่งั้นตาย เราก็จะใช้ไป โอ้ อันนี้ใช้ไป1อันเลย แล้วตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ใช้ไปเท่าไหร่ รอจังหวะ รอจังหวะ โดนไฟฟ้าก็คือใช้ไป1ใช่ไหม <laughs> โอเค โอเค สรุปก็คือเราเข้ามาเนี่ย เราใช้ไปที่เท่าไหร่ ไปที่4 ยาใหญ่เลยนะครับ ยากล่องใหญ่เราใช้ไปที่4 แล้วยาเล็กล่ะ ก็น่าจะใช้ทีละ1ละ2 เดี๋ยวลองดูก่อนนะ น่าจะใช้น้อยกว่านะครับ โอ้ โอ้ไม่นะ โอกาสเกิดน้อยแต่เกิด มันจะมีสถานการณ์หนึ่งครับ ที่ซอมบี้เนี่ยมันไม่ตายนะครับ เพราะว่ามันมี skill อะไรไม่รู้อะนะครับ ที่มันฟื้นจากความตายนะครับ เราก็ต้องมายืนอยู่ตรงนี้อ่ะ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงไปนะครับ ค่อยๆยิงไป ตัวที่มันรอดจากเลเซอร์มาได้ เราก็ค่อยยิงไป เราฆ่าจนแบบหมดทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ฆ่าจนแบบสุดทางเลยนะครับ แล้วก็จะมาล่อ สองห้องนี้นะครับ น่าจะใช่ห้องสุดท้าย นะก็จะมีประมาณนี้แหละครับ การล่อก็เหมือนเดิมครับ สเต็ปเหมือนเดิมง่ายๆ เปิดด้านหน้า เปิดด้านหลัง แล้วก็ไปเปิดด้านหน้าอีกทีไหม เข้าทางไหนก็ได้ครับ เข้าทางไหนก็ได้ อย่างเช่น อ่ะ ผมเข้าทางนี้แล้วกัน เข้าจากทางนั้น โอ้ย ขอไปด้านหน้า ขอด้านหน้าแล้วกัน ขอด้านหน้าไม่ขอแบบนี้ ผมจำได้แล้ว ตอนนั้นอ่ะ ผมไม่ได้ฆ่าตัวพวกนี้นะครับ โอเค เราไม่ได้ฆ่า สเต็ปแรกเลยก็คือเปิดตรงนี้นะครับ อุ้ย ผิดแผน แย่แล้ว ผิดแผนเลยเนี่ย ไม่ได้ตั้งค่าไม่ให้มันเป็นแบบนี้นี่หว่า ก็ง่ายๆเลยครับ บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันแบบทุกเคสอ่ะ มันมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็ฆ่าไปนะฆ่าไปเลยนะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ เอาออกเลยนะครับ เป็นปืนเนี่ยเราเอาออกเลย แต่ว่าเราไม่ได้ออกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเรายังเหลือแบบกันตายไว้นะครับ เนี่ยก็เหลือไปแบบ เหลือแบบนี้นะครับ เฮ้ย อย่าเอาออกดิเฮ้ย ไปนะครับ แล้วก็มาตรงนี้หน่อย ให้ซอมบี้ด้านล่างมันเห็น อย่าเข้าไปลึกนะครับ ถ้าเข้าไปลึกเนี่ยมันอาจจะติดนะ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ปล่อยเข้าไปเถอะครับ ตัวเดียวเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเราล่อหลายตัว เอาเยอะดีกว่าครับ ก็เปิดตรงนี้ แล้วตัวนี้ล่ะ โอ้ ถ้าเป็นนักฟันมีดเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าประตูเนี่ยมันเปิดไว้อยู่แล้ว เนี่ย ถ้าเป็นนักฟันมีดก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร รอสักครู่ก่อน โอเค น่าจะครบแล้ว เราไปสำรวจดูด้านบนดีกว่าครับว่าประตูมันเปิดไหม เราเช็คดูก่อน เปิดไป เรานำหน้าซอมบี้ได้นี่ นะ ถ้าใครมีผลพลาดแล้วก็เกาะเนี่ย ผมขอย้ำเลยว่า โอ้โห ง่ายๆ เปิดตรงนี้นะครับ เปิดไว้ เนี่ย ก็ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมครับ ค่อยเข้าไป กดให้ทัน นั่นแหละ ใช้ไป3ครั้งนะครับ แล้วสเต็ปสุดท้ายเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันมีล่อห้องเนี่ย มันจะล่อก็มีอยู่2ห้องเท่านั้นแหละที่จะไปล่อนะครับ โอเค หลังจากที่ผมออกจากเกมมา หรือว่าเราลงลิฟต์นะครับ ลงลิฟต์ครั้งหนึ่งแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่นะครับ ทำไมต้องทำวิธีนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่ทำวิธีนี้เลเซอร์มันก็จะไม่ดับครับ เราก็จะเอาของไม่ได้ วิธีล่อของที่นี่เนี่ยก็แตกต่างนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ายากเกินไปนะครับ โอ้ ทั้งหมดนี่เป็นของฉันเหรอเนี่ย หวานหมูเลยสิ อ่ะ แล้วเราจะออกไปยังไงดีก็กดออกจากเกมก็ได้นะ กดออกจากเกมก็ได้นะครับผมเพราะว่าการออกไปเนี่ยเราก็จะอาจจะโดนไฟฟ้านะครับแต่ถ้าไม่ซีเรียสออกไปแบบนั้นก็ได้นะ ออกไปแบบโดนไฟฟ้าก็ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ